อยากขายดีต้องรู้ว่าคนขายดีมีวิธีคิดยังไงค่ะสองหลักที่สำคัญที่ทำให้คุณกลายเป็นคนขายดีค่ะ วิธีคิดแรกก็คือ การขายไม่ใช่การไปเอาเงินลูกค้า แต่เป็นการไปช่วยลูกค้าค่ะ ถ้าวันนี้คุณมี mindset ที่ถูกต้องว่าคุณกำลังจะไปช่วยลูกค้าคำพูดและการแสดงออกของคุณ จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัย คุณไม่ได้แค่อยากได้ยอด แต่คุณกำลังไปช่วยเหลือเขาจริง ๆ ค่ะ 2ค่ะ คุณจะต้องโน้มน้าวใจเขาให้ได้ โดยการที่ตั้งคำถามกับลูกค้าเยอะๆค่ะ ถ้าคุณตั้งคำถามกับลูกค้าเยอะๆ คุณจะรู้ว่าลูกค้าติดปัญหาอะไร และทำให้คุณจี้ได้ตรงจุด และปิดการขายได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้วิชามารการปิดการขายครูวีสอนไว้ในคอร์สคัมภีร์ลับนักขาย 11 ล้าน ซึ่งเป็นคอร์สที่ครูวีถ่ายทอดประสบการณ์การขายของบนออนไลน์มากกว่า 3 ปี สร้างยอดขายมากกว่า 8 หลักค่ะสำหรับคนที่อยากเรียนคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์เรียนย้อนหลังได้ตลอดชีวิต และที่สำคัญปรึกษาครูวีได้ด้วยนะคะครูวีสอนวิธีการปิดการขายไม่ว่าจะเป็นในแชทในไลฟ์ให้คุณทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้ใครสนใจอยากจะเรียนคอร์สนี้จากปกติราคาอยู่ที่ 9,900 บาท คลิปนี้ให้ราคาพิเศษเพียง 4,900 บาทค่ะ ใครสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมทัก inbox หาครูวีที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันในคอร์สค่ะ